วันนี้นะคะครูฝ้ายจะทบทวนเรื่องเกี่ยวกับ around town เกี่ยวกับสถานที่ เราจะจำแบบ phonics กันนะคะ เราเห็นภาพแรกภาพธนาคาร เวลา A กับ B สนทนากัน A จะถามว่า Where is
แค่นี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันชุดที่ 5 อันเดียวกันเปิดรอไว้เลยค่ะ Where is it มันคือที่ไหน B บอกว่า it is bank B N bank bank ธนาคาร ภาพที่ 2 ร้านค้าขนาดใหญ่ It is supermarket คำยาวของครูฝ้ายนะคะ supermarket ภาพที่ 3 Where is it ที่นี่ที่ไหน มันคือที่ไหน It is h h h ออกเสียง h เหนะ hospital hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ มุ้ยค่ะ ภาพแรกค่ะ ธนาคารค่ะ Where is it?
แบงค์ค่ะ
ภูมิภาพสองค่ะ Where is it?
ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
ธันวาภาพสามค่ะ Where is it?
Hospital.
Hospital นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะครีมค่ะครีมไผ่อุ้มนะคะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะครูฝ้ายบอกแล้วเวลาครูฝ้ายเขียน A กับ B A พูดว่า Where is it มันคือที่ไหน B บอกว่า it is s u zoo zoo สวนสัตว์ S H คือชอช้างเชอ of shop shop ร้านค้าคำนี้คำยาวมากเลย s w swimming pool สระว่ายน้ำอีกรอบนะคะเซอูซูเชเช shop เซว swimming pool อ่ะครีมค่ะภาพแรกค่ะ Where is it?
เซออูซูค่ะ
ไผ่ภาพที่สองค่ะ Where is it เชเช
ชอบ
ชอบอุ้มค่ะภาพสามค่ะ Where is it เซเว
Swimming pool ค่ะ
เก่งมากค่ะใบแต้วค่ะ ภาพที่สองค่ะ Where is it เชเชอะไรคะใบแต้ว
ชอบ
ชอบเบลค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะง่ายเบล Where is it เซเซเบลภาพที่หนึ่งค่ะเซเซ
ซูครับ
เก่งมากค่ะ
ซูซูซูครับ
เออเซเซซูแซเซซูนะคะ เราจะออกเสียงแบบเป็น phonics นะคะจำไม่ดีนะคะ ทีนี้เรามาเติมคำอีกรอบหนึ่งภาพแรกครูฝ้ายเติมให้แล้ว Look and write the word ภาพแรก hospital ขึ้นต้นด้วยตัว H นะคะเฮเฮ hospital มุ้ยรู้ไหมภาพที่สองร้านค้าธรรมดาภาษาอังกฤษอะไรคะเฉอะเฉอะอะไร
ชอบค่ะ
Shop very good ภูมิค่ะ ภาพที่สามค่ะ ร้านค้าขนาดใหญ่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
Very good supermarket ภาพที่สี่ค่ะธันวาค่ะเซอร์เวอร์อะไรคะ
Swimming pool ครับ
Swimming pool เก่งมากค่ะ ภาพที่สี่เขามีคำใบ้อยู่ข้างบนและเห็นไหม ตัว Z O O เนี่ยคำใบ้เขาครีมคือสวนสัตว์ภาษาอังกฤษเลยคะเซอร์เซอร์อะไรคะ
ฟังเขาก่อนลูกเขากำลังเรียนอยู่แต่หนูก็ไม่เข้าใจ
เซออูซูค่ะ
เก่งมากค่ะเซอร์อูซูเห็นไหมถ้าจำแบบ phonics เราจะจำได้เดาคำศัพท์เก่งมาก ต่อไปเป็นรูปธนาคารเห็นไหมเขาไปเบิกถอนเงินในธนาคารภาษาอังกฤษไรไผ่ขึ้นต้นด้วย B เบิก ถูกต้องเก่งมากค่ะ เบิกแบ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะครูฝ้ายให้เติมคำไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของตำแหน่งของสถานที่ต่างๆครูฝ้ายจะบอกแล้วตำแหน่งมันจะมีอยู่3คำศัพท์ก็คือ next to in front of behind next to คือข้างๆ in front of ข้างหน้า behind ข้างหลังนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ next to in front of behind นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภาพแรกนะคะ Where's the bank please? Where the bank please? ธนาคารอยู่ที่ไหน Is next to the supermarket มันอยู่ข้างๆร้านค้าขนาดใหญ่ อุ้ม supermarket แปลว่าอะไรอุ้ม
Next to ค่ะ
ไม่ supermarket ความหมายแปลว่าอะไรคะ
เหรอคะ
ร้านอะไรคะ
ห้างสรรพสินค้า
ร้านอะไรคะ ร้านอะไรคะ
ร้านค้า
ร้านค้าอะไรคะ ขนาดเป็นไง
ร้านค้าขนาดใหญ่
อุ้มถือว่าได้นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงห้างสรรพสินค้าภาษาอังกฤษจะเขาเรียกว่า shopping mall นะคะ หรือ mall นะคะ department store อันนี้ supermarket คือร้านค้าขนาดใหญ่อยู่ในห้างอะ่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ where is where คือที่ไหน Where the bank is ธนาคารอยู่ที่ไหน Is in front of the hospital มันอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาล in front of คือตำแหน่งไหนคะใบแต้ว next to in front of behind ข้างเลยนะคะ
ข้างหลังค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เบลข้างอะไรเบลตอบสิเบล in front of ข้างอะไรเบล
ข้างหน้า
ถูกต้อง next to in front of behind ที่ครูสอนนะคะ next to in front of behind นะคะ โอเค มุ้ยนะคะ มุ้ย hospital คือที่ไหน hospital คือที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลภูมิค่ะ ภูมิข้อ 3 ค่ะ Where is the bank please? ธนาคารอยู่ที่ไหน Is behind the school behind คือข้างอะไรภูมิ behind อ่ะ
ข้างหลังครับ
เก่งมากค่ะธันวาค่ะ school คือที่ไหน school อ่ะที่เราไปอ่ะ
โรงเรียนครับ
เออถ้าเปิดก็คือเราไป school ก็คือ I go to school ฉันไปโรงเรียนครีมแบงค์คือที่ไหนแบงค์อ่ะ
ธนาคารค่ะ
ธนาคารไผ่ in front of คือตำแหน่งไหนไผ่ in front of ข้างอะไร
ข้างหน้าครับ
เออไผ่ได้แล้วนะอุ้ม และ behind อ่ะ behind ข้างอะไร behind
ข้างหลังค่ะ
อ่ะข้างหลังใบแต้วอีกรอบนึง next to คือตำแหน่งไหนข้างอะไรคะ next to
เด็กทู
ใบแต้วต้องท่องแบบที่ครูฝ้ายให้ท่องและทำมืออ่ะ next to คือตรงไหน Next to, in front of, behind. Next to คือตำแหน่งไหนคะใบแต้ว
ข้างๆค่ะ
ข้างๆ ถูกต้องค่ะ ต้องจำนะคะ Next to, in front of, behind เราจะจำได้จากภาษามือของเรานะคะ Next to คือข้างๆ in front of ข้างหน้า behind ข้างหลัง เบล ถามเบลนะ in front of ข้างอะไรคะเบล
ข้างหลัง
ให้ตอบอีกรอบนึงเอา in front of ข้างอะไร เอา มั่นใจเปล่า
ข้างหน้าครับ
เอาคำตอบสุดท้าย เอาข้างอะไร เอา
ข้างข้างครับ
เห็นไหมตอบสามอันเลย เอาให้เลือกอันสุดท้ายจริงๆ เอาอะไร in front of ข้างอะไรเบล คิดดี
ข้างข้างครับ
ๆ ข้างๆเป็นคำตอบสุดท้ายนะผิดค่ะ ยังไม่ใช่ข้างๆค่ะ มุ้ยข้างอะไร
หน้าค่ะ
ข้างหน้าถูกต้อง in front of ข้างหน้าเบลต้องทำภาษามือเหมือนที่ครูฝ้ายทำอ่ะ next to, in front of, behind นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำใบงานนะคะอ่ะเราดูตรงนี้ก่อนนะคะ เขามีภาพอยู่สามคนเขาพูดกันว่า where is the hospital please โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน hospital คือที่ไหนคะภูมิ
โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลถูกต้องนะคะท่านวาตอบนะคะ is next to the school มันอยู่จุดๆๆโรงเรียน next to คือที่ตรงไหนคะธันวาข้างอะไร ข้างอะไร next to ข้างอะไรธันวา
Next to
ข้างอะไรคะ เนี่ย
ข้างข้าง
ถูกต้องข้างๆต้องทำภาษามือเองนะจำเองนะทีมดูข้อ2ข้อ2บอกว่า where is the zoo please? Where is the zoo please? สวนสัตว์อยู่ที่ไหน zoo คือที่ไหนทีม Zoo
ซู
Zoo แปลว่าอะไรภาษาไทยอ่ะ zoo คืออะไร
สวนสัตว์
ถูกต้องสวนสัตว์ไผ่ต่อนะคะ It จุดจุด the shop มันอยู่จุดจุดจุดร้านค้ามันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดู
Next to
Behind เบอ behind แปลว่าข้างอะไรไผ่
ข้างหลัง
ข้างหลังไผ่ถูกต้อง ต้องจำเองนะภาษามือเรามีนะ Where is the supermarket please? ร้านค้าขนาดใหญ่อยู่ตรงไหน นี่ครูฝ้ายทำลูกศรชี้ อยู่ตรงไหนของ swimming pool ก็คืออยู่ข้างหน้าเห็นปะ swimming pool อยู่ข้างหลังร้านค้าขนาดใหญ่ ซึ่งข้างหน้าภาษาอังกฤษคือขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ภาษาอังกฤษอะไรคะ อุ้มร้านข้างหน้าภาษาอังกฤษอะไรนะ in อะไรนะ
In front of ค่ะ
In front of ถูกต้องนะคะ ใบแต้วค่ะ swimming pool คือแปลว่าอะไรคะใบแต้ว
สวนน้ำมันก็สระน้ำ
ให้ตอบอีกรอบนึง อะไร
สระน้ำ
สระว่ายน้ำถือว่าได้นะคะสระว่ายน้ำนะคะ เบลค่ะ เบลเอาคำนี้ shop shop แปลว่าอะไรคะเบล shop
ร้านสะดวกซื้อครับ
อ่ะถือว่าได้อ่ะร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าพูดสั้นๆพอร้านค้านะคะอ่ะเดี๋ยวเราพร้อมทำใบงานชุดที่5นะคะเดี๋ยวครูฝ้ายแชร์หน้าจอให้ ใบงานชุดที่5นะคะจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับสถานที่นะคะหน้าละ5คะแนนวันนี้เราจะทำ2หน้านะคะ ถ้าคนยังไม่ได้เอาใบงานอยู่กับตัวเหมือนอุ้มอย่างเงี้ยอุ้มต้องไปทำที่หลังแล้วอุ้มส่งกลับมานะคะจะได้หน้าละ5คะแนนนะคะ ไปส่งถ่ายเรียนเสร็จก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปส่งเดี๋ยวเราเติมพร้อมกัน
อันนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายกำลังแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ที่มีรูปโรงพยาบาลนะคะอันนั้นแหละ กำลังแชร์หน้าจอนะคะแป๊บหนึ่ง มาละนะคะ เดี๋ยวเรามาดู2หน้าหน้าละ5คะแนนนะเมื่อกี้ตอบคำถาม
แบบนี้ใช่ไหมครับครูครับแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่เห็นหน้าจอไหม เห็นหน้าจอ teacher ไหมเหมือนกันนะคะเหมือนกันค่ะใบงานครูกับใบงานหนูเหมือนกันเป๊ะเลยจงเขียนคำศัพท์ใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนพร้อมกันนักเรียนทำเองก่อนเดี๋ยวครูฝ้ายเฉลยเสร็จมาตรวจกันดีกว่าพร้อมนะครูฝ้ายจะอ่านให้ฟัง
ค่ะ
ข้อที่1 B N bank เติมตรงไหนนะ
แบก
B N bank ไม่ต้องบอกนะอย่าบอกนะเดี๋ยวรอตรวจนะคนไหนเสร็จแล้วรอตรวจพร้อมครูฝ้าย
แม่ แม่
bank bank คำที่หนึ่งที่ครูฝ้ายขีดเส้นใต้คือ bank เติมเลยเดี๋ยวเราจะมาตรวจกัน แบ่ง เสร็จแล้วใช่ไหมคะเอาต่อเลยนะ
ผมเสร็จก่อนค่ะ
คำที่สองอย่าเอาลูกน้ำใส่นะลูกน้ำเนี่ยไม่ต้องเอามาใส่นะคะ
ยังไม่เสร็จครับ
ลูกน้ำไม่ต้องเติมนะเอาแต่ภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่าคอมมาเนี่ยลูกน้ำหนูไม่ต้องเอามาใส่นะเอาแต่ภาษาอังกฤษใส่นะใครเขียนลูกน้ำผิดเลยนะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะมันกั้นไว้เฉยๆว่ามันคือคำนี้คำนี้ นะคะเอาแค่คำที่ครูฝ้ายขีดเส้นใต้ไปเติมเบอแบ่งนะคะคำแรกค่ะเบอแบ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะมีเพื่อนเข้าเพิ่ม
ใครก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะครูฝ้าย
เอาไปงานชุดที่5มาเลยค่ะเคสครูฝ้ายเลี้ยงแต่5 โมงแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวออกมาดูให้มันหน่อยนะแป๊บนึงอ่ะเรียนจบ
เปิดหน้าโรงพยาบาลเลยเคส ครูฝ้ายกำลังเติมเฉลยแบงค์นะคะ ธนาคารค่ะใครถูกติ๊กถูกนะ เขียนเคส B A N K ถูกติ๊กถูกแบงค์อยู่ในข้อที่3ค่ะถ้าถูกให้ติ๊กถูกแบบนี้ติ๊กเล็กๆแบบนี้ ใครถูกติ๊กเล็กๆแบบนี้ใครไม่ถูกก็ลบใหม่แล้วเขียนตามครูฝ้ายใครถูกไหมติ๊กเล็กๆไว้ ติ๊กถูกเล็กๆไว้ค่ะแบงค์นะคะธนาคารเคสเขียนยังคะก็ต้องถ่ายรูปส่งครูฝ้ายนะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อข้างบนด้วยนะเขามีให้เขียนชื่อด้วยนะคะ ใช่ไหม ฝึกเขียนบ่อยๆนักเรียนจะได้จำชื่อตัวเองได้นะคะ แบ่งธนาคารนะคะ อ่ะ เสร็จทุกคนแล้ว มีคนไม่เสร็จพูดได้นะพูดออกมาได้คำที่สองครูฝ้ายจะขีดเส้นใต้คำนี้ hospital hospital คำนี้ไม่เอาลูกน้ำไม่ต้องใส่ลูกน้ำมา อ้าวเติมก่อนเดี๋ยวให้เวลาเติม1 นาที เดี๋ยวจะเฉลย รอติ๊กนะคนไหนเสร็จแล้วอะรอติ๊กถูก hospital hospital ง่ายมากเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เอง hospital hospital
ผมต้องทำอะไรดี ทำแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสร็จแล้วครับ
เลยนะคะภาพแรกเลยโรงพยาบาลใครเสร็จใครตรวจใครถูกก็
ค่ะ
ถูก
เรียบร้อยเลย
ไผ่ติ๊กดีๆนะดูความถูกต้องเลยนะเพราะไผ่ชอบเขียนตัวหนังสือตกนะไผ่ต้องเช็คดีๆทีละตัวเลยนะ ใครถูกให้ติ๊กถูกใครไม่ถูกให้แก้ลบแล้วแก้มาใหม่นะคะ hospital โรงพยาบาล เดี๋ยวอุ้มรอแคปนะ
รอแป๊บไปกล่อง แล้วก็ไป
ไปแต้เสร็จนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ คำที่สามนะคะเคสทันไหมเคส ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตแปลว่าร้านเอ้ยจะบอกทำไมไม่รู้มันมีคำแปลคำใบ้อยู่ในรูปภาพด้วยเนาะคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันมีคำใบ้อยู่ในรูปภาพแต่ห้ามเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนในคำใบ้ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กในคำใบ้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แต่ครูฝ้ายเขียนตัวพิมพ์เล็กเพราะฉะนั้นใครเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ตามรูปอ่ะผิดนะครูฝ้ายให้ผิดเลยนะ ต้องตัวพิมพ์เล็กตามคำศัพท์ที่เขาให้มาในกรอบนะคะต้องตามตัวพิมพ์เล็กตามนี้นะ ใครเขียนตัวพิมพ์ใหญ่มาผิดนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตต้องตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ให้เวลา20 วินาทีนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยนะง่ายมากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีคำบอกแต่ ใครไปหลงเขียนคำใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่นี่ครูฝ้ายให้ผิดเลยนะถือว่ายังไม่รอบคอบนะคะต้องเอาคำในตารางมานะไผ่เช็คดีๆนะไผ่ อ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเคสเสร็จยังคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตทำเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เฉลยข้างๆนี่เองอ้าวใครตัวพิมพ์เล็กแบบครูฝ้ายถือว่าถูก หางยาวแบบเนี้ยซูเปอร์มาร์เก็ต โอเคนะคะ พายอย่าเล่นพายอย่าเล่นเสียงดังรบกวนเพื่อนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านค้าขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ใครถูกให้ติ๊กถูกนะคะ ใครถูกให้ติ๊กถูกอย่างนี้นะคะคำต่อไป Z O O เซเซซูมีคำใบ้อีกแล้ว แต่ระวังเราต้องเขียนตัวครึ่งบรรทัดอย่าไปเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าเราเขียนตัวพิมพ์ใหญ่แสดงว่าเราไม่รอบคอบยังไม่ถูกนะคะเซอูซูซูมีคำใบ้อีกแล้วค่ะคำนี้สั้นมาก ครูไฟให้10 วิ พร้อมเฉลยแล้วนะ
เชอะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จ
ใบ้เสร็จแล้วนะคะอ้าวอยู่ข้างล่างนี้เองเขียนเป็น
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะใครเสร็จแล้วตรวจค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ตรวจค่ะครูฝ้ายเขียนเสร็จแล้วเหมือนกันตรวจเลยค่ะเซอร์อูซูนะคะ ต่อไปอีกสองคำค่ะคำต่อไปนะคะเซอร์ swimming pool คำนี้คือคำเดียวกันนะ คำนี้คือคำเดียวกัน ใครเขียน ไม่ครบแบบผิดนะคะ swimming pool มันเป็นคำยาวมันเว้นวรรคตรงนี้เว้นวรรคนะคะ เว้นวรรคแค่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เว้นวรรคอย่าเขียนติดกันนะคะ swimming pool นะคะเขียนเลยค่ะ คำยาวเขียนให้พอดี เขียนไม่พอก็ขยับซ้ายมาหน่อยนะคะ swimming pool มันคือคำเดียวกัน
มันเขียนอยู่แล้วค่ะครู
ครูเขียนให้แล้วค่ะ
มันเขียนให้
เขียนให้แล้วใช่ไหมคะครูเขียนให้แล้วงั้นครูเฉลยได้เลย เพราะว่าคือคำนี้บอกเฉยๆนะคะ swimming pool นะคะ ตัวต้องครึ่งบรรทัดครูฝ้ายเป็นเส้นครึ่งบรรทัดให้นะคะ swimming pool เขาเรียกว่าสระว่ายน้ำนะคะ ไม่ใช่สวนน้ำสระว่ายน้ำคำต่อไปเหลือคำสุดท้ายแล้ว shop นะคะ เราก็มาเติมได้เลยข้างล่าง shop shop นะคะอ่ะมุ้ยแคปไอ้ไม่ให้มุ้ย อุ้มแคปไว้ค่ะอุ้มเดี๋ยวหนูไปเขียนที่บ้านอุ้มแคป ได้เปล่า อุ้มแคปได้เปล่า
แคปได้แล้วค่ะ
แคปยังแคปเสร็จเดี๋ยวหนูจะได้กลับไปเขียนที่บ้านมาส่งครูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เราไปหน้าที่สองหน้าสุดท้าย ถ้าใครทำหน้าแรกเสร็จได้5แล้วนะ หน้าที่สองเขียนชื่อก่อน ชื่อเหมือนเดิม อันนี้เลขที่ภาษาเลขที่แล้วก็ P จุด3ครูฝ้ายเขียนให้ยัง ครูฝ้ายเขียน P จุด3ให้ไหมถ้ายังต้องฝึกเขียนบ่อยๆนักเรียนจะได้จำได้ จงโยงเส้นจับคู่ครูฝ้ายอ่านให้ก่อนเดี๋ยวครูฝ้ายเฉลยที่หลังนะ คำที่หนึ่ง next to next to อ้าวโยงค่ะ ว่ามันอยู่ข้างอะไรกันแน่อ้าว next
ครูโยงให้แล้วครับ
ครูฝ้ายโยงให้แล้วนะต่อไป behind behind
behind คือข้างหลัง
อย่าเพิ่งไปบอกเพื่อนให้เพื่อนทำเองก่อน behind โยงยังคะ อ่ะ ข้างหลัง ต่อไปคำสุดท้าย in front of คือข้างหน้า โยงแบบนี้นะคะ ทีนี้จงเขียนคำศัพท์ใต้ภาพให้ถูกต้องอีก3ข้อสุดท้ายค่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรข้างๆกันถูกไหมอยู่ข้างๆกัน เพราะฉะนั้นเอาคำศัพท์ข้างบนมาเติม ข้างๆภาษาอังกฤษคือ next to หนูก็เขียน next to แบบนี้ next to เขียน next to ใช่ไหมคะ ถ้าใครถูกให้ติ๊กถูกแบบนี้ next to ต่อไปนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเขาชี้ไปที่สระว่ายน้ำข้างหน้าหรือข้างหลังไผ่ตรงเนี้ย
ข้างไหนครับ
ข้างอะไรนะ
ข้างหน้า
สระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังสวนสัตว์เขาชี้ลูกศรเนี่ย
ข้างหน้าสวนสัตว์
ข้างหน้าสวนสัตว์ก็ต้อง in front of เว้นวรรคด้วยค่ะ เว้นวรรคให้สวยงาม เว้นวรรคนิดนึงพอ อย่าเขียนติดกันเพราะว่ามันต้องเว้นวรรคมันถึงจะสวย in front of ต้องแบบนี้นะ ใครเว้นวรรคแบบครูฝ้ายถือว่าผ่านค่ะคำไหนเว้นวรรคนักเรียนต้องเว้นวรรคนะ เหมือนคำแรกก็เว้นวรรคคำสองก็เว้นวรรคคำสามไม่ต้องเว้นวรรคคำที่สามก็คือเขาชี้ลูกศรไปตรงนี้นะคะ ก็คือ the supermarket is behind the bank นะคะ supermarket อยู่ข้างหลังธนาคาร อันนี้เขียนติดกันค่ะ
มีเงินดอลลาร์อยู่
behind เขียนติดกันค่ะ
เรียกเงินลูกเงินดอลลาร์
behind behind เขียนติดกันแบบนี้นะคะ ใครเสร็จแล้วเตรียมตัวถ่ายรูปส่งมาในไลน์ครูฝ้ายจะเช็คชื่อให้ค่ะ แบบนี้นะคะอุ้มแคปค่ะ อุ้ม
โอเคค่ะ
แคปยังคะ
ใช่ปะค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งมาเดี๋ยวครูฝ้ายจะรอเช็คชื่อค่ะ เดี๋ยวถ่ายออกมาแล้ว เดี๋ยวครูฝ้ายรอเช็คชื่อ ถ่ายได้เลยหรือว่าต้องวางก่อน
รู้ว่าหนูจะรอวางก่อน
เรียนเสร็จแล้วค่อยส่งได้ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายอันเนี้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้ครูฝ้ายจะบวกให้คนละ10นะคะ โอเคค่ะ thank you teacher วงการ1 2 3
Thank you, teacher. See you again.
ค่ะ goodbye ค่ะ
Bye.